พี่น้องครับ เขาบอกอันนี้ใช้ไม่ได้ <laughs> พี่น้องว่าแปลกไหม เราประกาศมานานแล้วว่าเราจะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่วันนี้แล้วคนกลุ่มหนึ่ง มาจัดตรงกับเรา มาชุมนุมที่ทุ่งศรีเมือง เออคุณประพันธ์บอกว่า เทวดาเอาฝนมาไล่ รู้ไหมทำไมเทวดาทำอย่างนั้น เพราะเทวดาทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมเหมือนศาล ทำไมล่ะครับ ก็ไอ้คนกลุ่มนั้นไม่ได้มาขออนุญาตเจ้าของทุ่งศรีเมือง <laughs> แต่ แต่พี่น้องครับ เรามากันเยอะเลยส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิง ผมก็แปลกใจแปลกใจไม่ว่าเราจะไปทำอะไรอะ ผู้หญิงเยอะเลยผู้ผู้ชายไม่รู้หายไปไหน <laughs> และแล้วผมเอาเรื่องเก่ามาเล่าอีกทีนะ ผมเจอผู้หญิงคนหนึ่งต่อว่าไม่ใช่ต่อว่าซักถามผม ผมไปกับชาวกองทัพธรรม กองทัพธรรมนี่เป็นมูลนิธินะครับเป็นองค์กรตามกฎหมายตั้งแต่ตั้งกองทัพธรรมมาแล้วเขาเลือกให้ผมเป็นประธานกองทัพธรรมมูลนิธิเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่ เราไปแจกของ ที่สายไหมตอนที่น้ำท่วมกรุงเทพและปริมณฑลผู้หญิงคนหนึ่ง ตะโกนถามผมผมอยู่บนรถกำลังเอาของไปแจกแกไม่ได้มารับของไปแจกแกตะโกนถาม แกใช้คำว่าซวยนะสอโซ่นะไม่ใช่สอเสือนะซวยไหมซวยไหมซวยไหมคะผู้หญิงเป็นนายกก็ซวยไหมซวยไหม <laughs> ผมเอาเรื่องเก่ามาเล่าอีกที ผมก็เลยถามแกลงไปแล้วคุณล่ะคุณว่าซวยไหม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 ผู้หญิงเป็นนายกอ่ะแกบอกซวยสิคะซวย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  วันนี้ถ้าเจออีกคนนี้เป็นนายตำรวจหญิงนอกเครื่องแบบลุยน้ำมาด้วยความคับแค้นใจแกคงจะถามผมว่าไล่ไหมคะไล่ไหมคะไล่ไหมคะไล่ไหมไล่ไหมไล่ไหม พี่น้องครับ ทบทวนกันนิดนึงวันนี้เรามาทำหน้าที่ใช้หนี้แผ่นดินและมาทำบุญเหนื่อยไหม เหนื่อยเราก็ไม่เหนื่อย เรือเราก็ไม่เมื่อย เราไล่ไปเรื่อยเรื่อยเราไม่เมื่อยเราไม่เหนื่อยอะไรกันเนี่ยไล่ไปตั้งสามนายกแล้วยังไม่พออีกเหรอ จะย้ายจะไล่นายกคนที่สี่เหรอ พี่น้องจำได้ไหมที่เราชุมนุมกันที่หน้ารัฐสภาวันที่สามสิบพฤษภานะครับผมเป็นคนบอกเลยนะครับในฐานะที่คนชื่อจำลองเป็นนักเรียนนายร้อยแต่ก่อนนี้โรงเรียนนายร้อยเขาตั้งอยู่แถวๆนั้นแหละครับเช้าขึ้นพวกผมนักเรียนร้อยทุกคนต้องเดินแถวกลางถนนเลยนะเท่มากเลยจากหน้าสนามมวยราชดำเนินไปตรงนั้นนะตรงที่เราชุมนุมกันอยู่นั่นแหละผมรู้จักภูมิประเทศดีที่สุดใช่ไหมฮะผมเลยบอกว่าคราวหน้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่แต่ขอให้ไปที่เดิมเชิงสะพานมัฆวานข้างทำเนียบ เพราะอะไรครับตรงนั้นเหมาะมากใช่ไหมชัยภูมิเหมาะมากไง ไปสภาก็สบายไปทำเนียบก็ง่าย พูดถึงเรื่องที่เขามาขอใช้ขอใช้อู่ตะเภานะฮะ อาจารย์ปานเทพได้บอกไปแล้ว ว่าผมตั้งข้อสังเกตซึ่งใครๆไม่ค่อยตั้งข้อสังเกตในฐานะที่ผมเป็นทหารนะครับ ทำไมเล่าเรื่องการมาเจรจากับนายกรัฐมนตรีผู้บริหารสูงสุดของประเทศไทย เรื่องที่จะใช้ สนามบินอู่ตะเภา เป็นฐานสำหรับไปช่วยเขาเวลาเกิดภัยพิบัติธรรมชาติและ ใช้สำหรับนาซาสำรวจชั้นบรรยากาศทำไมต้องใช้ ผู้ที่เป็นนายทหาร ระดับสูงสุดของประเทศอเมริกาแล้วมาบอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงทำไมต้องให้ประธานคณะเสนาธิการทหารมาเจรจาใช่ไหมครับ ก็มีอะไรตั้งหลายหน่วยของสหรัฐใช่ไหมที่มันเกี่ยวข้องกับสองเรื่องนั้น เกี่ยวข้องมากกว่าทหารแล้วทำไมถึงต้องเอามาทำเรื่องนี้ด้วยตกลงไปไปมามารัฐบาลโกหกใช่เปล่า บอกว่าได้ประโยชน์ได้ประโยชน์ได้ประโยชน์ ทำอะไรมันก็ได้ประโยชน์ทั้งนั้นแหละแต่ต้องมาคิดใช่ไหมครับว่าข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไง ถ้ามันได้ผลมากกว่าแล้วถึงจะทำใช่ไหมฮะ เพื่อให้เกิดความแน่ใจ ผมเรียนมาสี่สิบกว่าปีแล้วผมได้ทุนจากกองบัญชาการทหารสูงสุดไปจบปริญญาโททางการบริหารมาจากสหรัฐ อาจารย์วิชัยก็บอกว่าใช่ คือในทาง วิชาการเขามีอยู่บทหนึ่งว่าต้องพิจารณาผลได้ผลเสีย แล้วผู้นำตัดสินใจว่าถ้ามันผลได้มากกว่าผลเสียแล้วค่อยทำ วิชานั้นภาษาอังกฤษเขาชื่อ cost benefit analysis การวิเคราะห์ผลประโยชน์และค่าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นพูดอย่างเดียวว่าได้ประโยชน์ได้ประโยชน์ทำไมไม่พูดถึงเรื่องเสีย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 บ้างแล้วมาสรุปว่ามันได้ประโยชน์มากกว่าเสีย แล้วที่ประชาชนตั้ง คำถามไปเนี่ยไม่เคยตอบเลยใช่ไหมฮะ ไม่เคยตอบเลยแล้วก็บอกว่าเลอะเทอะเนี่ยพวกนี้เลอะเทอะอะไรก็มาค้านอะไรก็มาต่อต้านก็แน่จริงทำไมไม่พิจารณาแล้วก็ยอมอเมริกาไปเลยวันที่ยี่สิบหกรับรองเลยครับไปแน่ๆรัฐบาลอยู่ไม่ได้แล้วครับ ไม่แน่จริงใช่ไหม พี่น้องจำได้ไหมผมพูดที่หน้ารัฐสภาวันที่สามสิบพฤษภาสามสิบเอ็ดพฤษภาวันที่หนึ่งผมบอกว่าผมขออย่างเดียวนะ ส่วนตัวของผมนะเรื่องกฎหมายปรองดองเนี่ย คุณอย่าถอนนะคุณอย่าเลื่อนนะคุณเดินหน้าที่สุดเลยมันจะได้ม้วนเดียวจบม้วนสั้นๆ ไม่แน่จริงนี่ถอนไปทำไม ผมพูดไปแล้วใช่ไหมไม่ใช่มาพูดตอนหลังที่เขาถอนพูดไปแล้ว ว่าอย่าถอน พยายามผลักดันให้เร็วที่สุดมันจะได้ม้วนเดียวจบอาจารย์สมเกียรติก็บอกว่ามันม้วนสายสิญจน์หรือเปล่ามันยาวเหลือเกิน ผมบอกไม่ใช่ตอนนี้มันม้วนสั้นๆแล้วไอ้ม้วนยาวๆเลิกไปแล้วพี่น้องรู้ไหมครับวันนี้เป็นวันในประวัติศาสตร์อีกเหมือนกัน ที่เรามาจัดที่อุดร วันที่หนึ่งกรกฎาคมหนึ่งกรกฎาคมปีที่แล้วเป็นวันสุดท้ายของการชุมนุมที่เชิงสะพานมัฆวานใช่หรือเปล่า เราประชุมกันแล้วเรายุติการชุมนุมเพราะอะไรเพราะรัฐบาลยอมแล้วรัฐบาลถอยถอนออกมาจากคณะกรรมการมรดกโลกซึ่งถ้าถอนออกมาเป็นผลสำเร็จนะครับ เราก็จะได้ไม่ต้องเสียดินแดนหนึ่งล้านแปดแสนไร่ตามแนวตะเข็บระหว่าง ไทยกับเขมรนะครับแล้วก็พื้นที่รอบๆนั้นอีก สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรแล้วทรัพยากรในทะเลอีกตั้งเยอะแยะเพราะฉะนั้นเรายุติการชุมนุมไม่ใช่รัฐบาลยุบสภาเราไม่ได้เรียกร้องยุบสภาแกจะมีสภาต่อไปก็ช่างแกเถอะแต่ถ้าแกไม่ยอมฟังเรามีเรื่องเห็นไหมแล้วมันก็ได้ผลใช่เปล่า แล้วในตอนนั้นน่ะอย่างที่อาจารย์สมเกียรติบอกไปแล้ว เขานึกว่าพันธมิตรนี่แย่แล้วพันธมิตรแตกกันพันธมิตรไม่เหลือแล้วที่ไหนได้ล่ะมันเกินคาดใช่ไหม ผมยืนยันกับพี่น้องนะครับไม่ใช่อวดตัวอวดตน ผมเป็นนักอดีตนักการเมืองเพียงไม่กี่คนที่เป็นมาครบทุกอย่าง เป็นสสจากการเลือกตั้งเป็นสวจากการแต่งตั้งแล้วเคยทำหน้าที่สสสวการเป็นสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติผมยังไม่เคยเห็นเลยว่า ประชาชนไปรวมตัวกันอยู่ที่หน้ารัฐสภาเยอะแยะขนาดนั้นผมยืนอยู่บนรถบนเวทีร่วมกับอาจารย์สมเกียรติร่วมกับใครนึงครับโอ้โหมองไปท้ายแถวยังไม่หมดจาก ลานพระรูปเลยครับมันเยอะจริงๆเยอะจริงๆก็เลยตกใจเลยต่อยตีกันใหญ่เลยในสภา <laughs> ไม่ใช่ต่อยตีด้วย ด้วยหมัดมวยแล้วนะคว้างนะกระชากเก้าอี้ประธานสภาออกนั่นไม่ใช่ผลงานของพันธมิตรเลย <laughs> ถ้าพันธมิตรไม่ไปชุมนุมเยอะแกจ้าแกกล้าหรือเปล่าแกกล้าเปล่าที่ไปทำอย่างนั้นน่ะใช่ไหม และแล้ววันที่หนึ่งเขาก็เลยมาประกาศเลื่อนออกไปไม่มีกำหนดโอ้ทำไมอย่างนั้นก็ไม่รู้นะ ทำให้พวกผมนี่มีงานต่อมีงานยังไงอ่ะ ก็ชาวกองทัพธรรมอ่ะกะไว้แล้วนะว่าชุมนุมตั้งแต่วันที่สามสิบพฤษภาเนี่ยมันจะต้องยาวไปจนทั้งคลุม วันวิสาขบูชาใช่ไหมวันที่สี่มิถุนาเอ๊ะ กลับก็ไม่ไหวแล้วไม่ทันแล้วนี่นี่มันวันที่หนึ่งแล้ว ก็เลยถือโอกาสเลยเป็นโอกาสเดียวนะครับที่คณะเอกชนเล็กๆที่ชื่อว่ากองทัพธรรมซึ่งมีเป็นหน่วยที่มาร่วมในการชุมนุมเราตั้งโรงครัวอยู่ที่ บนอ่าอยู่ที่บนทางเท้าริมลานพระรูป เราส่งอาหารไปเลี้ยงผู้ชุมนุมทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเราจะถอนกลับไปได้งานเยอะแล้วแล้วเรากะว่าเราจะอยู่จนถึง วันวิสาขานี้เหมือนอย่างคราวที่แล้วใช่ไหมเราจัดงาน ศาสนาในในที่ชุมนุม เราก็เลยจัดบ้างเลยจัดตั้งแต่สองมิถุนาถึงสิบมิถุนาเก้าวัน เก้าคืนเต็มๆนะครับมีการฉลองพุทธชยันตีที่ไหนบ้างในประเทศไทยจัดยาวอย่างนี้ นี่แหละครับ ถ้าเราพยายามทำดีสักอย่างโชคก็เข้าข้างเราเราก็นึกนะว่าเอ๊ะแล้วตำรวจมาไล่จะทำไงดีเนี่ย ตำรวจก็ไม่กล้าไล่ จำได้ไหมไอตอนที่เราชุมนุมหนึ่งร้อยห้าสิบแปดวันน่ะ ตำรวจกับคณะมาจะลื้อส้วมเราเออเออเออ แล้วไปไงมั่ง สู้แม่ยกพวกนี้ไม่ได้เราก็ออกไปยืนตะโกนว่าถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวตำรวจหนีกลับไปเลยครับ พี่น้องครับ พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการ เมื่อไรก็ได้ พบกันใหม่เมื่อชาติต้องการเชิงสะพานมัฆวาน ขอบคุณครับหมดเวลาแล้วครับ
ขอบพระคุณพลตรีจำลองศรีเมืองนะครับ แล้วก็พี่น้องปรบมือให้กับคณะแกนนำของเราที่เดินทางมายังอุดรธานีนะครับ พี่น้องอย่าเพิ่งกลับนะครับ เพราะว่าจะมีแกนนำท่านหนึ่งพบพี่น้องต่อแต่ ต้องลาพี่น้องที่อยู่ที่บ้านนะครับ ขอบพระคุณพี่น้องปรบมือให้กับเจ้าของโรงแรมนะครับ เป็นโรงแรมพันธมิตรที่สนับสนุนการต่อสู้พวกเรา ขอบพระคุณพี่น้องที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดปรบมือให้กำลังใจพี่น้องต่างจังหวัดนะครับ พี่น้องที่อยู่ที่บ้านพบกันใหม่ที่เชียงใหม่ สิบสี่ กรกฎาคมนะครับ ขอบพระคุณและลาพี่น้องจากทางบ้านด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ พี่น้องจะเดินทาง